ผมพามาดูที่ Bitcoin Miner ครับ Marathon Digital นะครับ ล่าสุดเนี่ย plan สองร้อยห้าสิบ million private notes นะฮะมีการออกหุ้นกู้นะฮะหุ้นกู้นะย้ำบริษัทขุดเหมืองอย่าง Marathon เนี่ยอันดับต้นๆของโลกเนี่ยเขาออกหุ้นกู้นะฮะสองร้อยห้าสิบ ล้านสหรัฐเพื่ออะไรฮะซื้อ Bitcoin ฮะ นะฮะคือขุดอาจจะไม่พอฮะขอซื้อเลยแล้วกันนะขอหุ้นกู้ซื้อสองร้อยห้าสิบ Bitcoin แล้วก็ จะมีการจ่ายดอกเบี้ยความน่าสนใจของหุ้นกู้เนี่ยจะมีการจ่ายดอกเบี้ยทุกๆครึ่งปีเลยนะไม่ต้องรอหนึ่งปีทุกๆ every six months นะครับแล้วก็จะเริ่มต้นวันที่หนึ่งนี้เลยนะหนึ่ง September นี้เลยไม่ ต้องรอช้านะฮะอ่าก็ว่ากันไปครับว่าเห็นโอกาสอะไรบางอย่างหรือเปล่านะอาจจะขุดไม่ทันละมองว่าช่วงนี้ช่วงสะสมขุดไม่ทันละ ซื้อมันไปเลยดีกว่านะฮะซื้อมันด้วยเลยแล้วก็ขุดอะไรแบบเนี้ยนะครับว่ากัน